สวัสดีครับท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทุกๆท่าน ณ บัดนี้ขอเชิญทุกๆท่านพบกับ พิธีกรเสียงนุ่มชุ่มฉ่ำไปด้วยอารมณ์ขัน ถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้วนั้นขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณวินปิยพรหมสิริชัยวิวัฒน์ครับ
สวัสดีค่ะ กล้องอยู่ไหนคะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ชุดนี้สามแสนแปดค่ะกราบสวัสดีปีใหม่ทุกทุกท่านสวัสดีค่ะ ค่ะ อ๋อก็ก็ก็พูดตามจำนวนเงินที่ได้รับนะคะ ชุดสวยไหมคะ คือจริงๆเนี่ยเป็นการแต่งแต่งหญิงครั้งแรกซึ่งเป็นการเป็นการขอร้องจากพระนะคะเนื่องจากว่าพระไม่สามารถปฏิบัติภารกิจได้ ดิฉันก็เลยต้องทำแทน นะคะดิฉันก็เลยต้องทำแทนซึ่งดิฉันไม่เคยนะคะ บนรูปจะไม่มีรูปดิฉันเลยนะคะสังเกตดูนะคะจะไม่มีรูปดิฉันเลยค่ะวันนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านมากนะคะที่ร่วมมาร่วมงานงานอะไรคะ งาน meeting ปีใหม่อ่ะฉลองอายุครบเจ็ดสิบหกปีนะคะของคุณคุณแม่จีโพจัดกับคุณพ่อผิวโพจัดแปดสิบเอ็ดปีนะคะซึ่งวันนี้นะคะ อะไรนะคะ งวดหน้าค่ะ ค่ะ จะไม่มีใครมาเป็นพิธีกรบ้านนี้เพราะว่าอย่างนี้นี่แหละค่ะ ค่ะไม่มีใครกล้าออกมาเลยค่ะ ค่ะนะคะวันนี้นะคะก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้รับเกียรติในวันนี้นะคะแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ทำให้แม่ได้อับอายขนาดนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่คุณแม่ได้เห็นแล้วก็ได้รู้ว่านี่คือชีวิตจริงของดิฉันเองนะคะ ชุดนี้ สามหมื่น นะคะพระใส่ซองให้มาสี่สิบบาทเมื่อเช้านี้
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บน ยอดดอย ดอกเอื้องสามร้อยบอกเคยเบ่งบานบนลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไพรสูง นกยูงมาอยู่กิน เสียงซึ้งสล จ้อยซอเสียงพิน คู่กับแดนดิน ของเวียงเจียงใหม่ สาวเจ้าพวนภูมิใจ บ่ลืมว่าเฮาลูกแม่ และเมีย
Love is like 거짓말이 다 하듯 말이 바로바로 사라졌지만 그때도 사라져라 지금처럼 없어져라 거짓도 깊은 상처도 맘을 다쳤어 내 몸이 다쳐 모든 걸 돌려놔. Baby, 버려질 you baby oh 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 보이니 더 믿길 바래 버려질 you baby yeah 나를 바라봐 내게 다가와 Oh beautiful magic 내게 있지. Don't let me down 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 down. Oh it's magic feeling 너를 믿지. Don't let me down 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 no. 다시 또 내게 내게 빠빠빠 빠져들어. Oh 두 번째 사랑도 또다시 나나나 들었니 내 맘 들리니 처음 느낌으로 돌아가.
เราเที่ยวไปเรียบร้อยแล้ว เออ Teaser
ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะคะที่อยู่ที่นี่ แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่หลวงพี่พีทแล้วก็ขออวยพรให้คุณปู่คุณย่านะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่คู่กับลูกหลานไปนานๆเลยค่ะ เราไปฟังเพลงนี้กันดีกว่าค่ะ Way Back into Love
You'll be there for me in the end. There are moments when I don't feel interest, or if anybody feels the way I feel, I need inspiration, not just another negotiation. All I wanna do is find a way back into love. I can make it through without a way back into love. And if I open my heart to you, I'm hoping you show me what to do. And if you help me to start again, you know that I'll be there for me in the end.
เราจะไม่เคย featuring แล้วเรายังไม่
มา มา dance กัน มา dance เราก็ไม่ไหว
แต่ยังไงเราก็มาร้องด้วยความด้วยใจโอเค
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ พบกับการแสดงชุดต่อไปเลยค่ะ
ได้มาพบ เธอจึงรู้ว่าเจอคำตอบ ชัดใจได้เลยว่าชอบตั้งแต่วันแรกพบ กันเคยอยู่คนเดียวขับเคี่ยวชีวิตสู้งานคำถามทำเพื่อใครกันวันนี้สวรรค์ให้เธอ เฉลย ดังคนคุ้นเคยใช่เลยที่ใจเฝ้าคอยเธอเป็นเหมือนแสงหิ่งห้อย มาส่องใจที่เฉยเมื่อ ได้มองเห็นทางเดินห่างความเหงาคุ้นเคยทางใจที่ใคร ผ่านมือจะลงเอ่ยถ้าเธอมาเริ่ม ฮิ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 อาฮิอา ใครมีพระปลุกพระมีตะกรุดปลุกตะกรุดจ้า
ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสๆแต่สตอเบอเล่ แอบแบ๊วแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตอเบอเล่ ไม่ใช่สตอเบอรี่ หวานภาษาโคกปากนะแต่มีรักที่จริงใจคนอย่างฉันไม่มีพิษภัยบอกเอาไว้ให้ได้รู้กันหน้าใสๆระวังเด้อพี่ยิ้มดีๆระวังและกันเตือนเอาไว้ให้ได้รู้ทันให้ป้องกันได้ทันท่วงทีสตอเบอรี่
ตอแหลตอแหล
สตอเบอรี่
ตอแหลตอแหล
มันมีเยอะแยะแต่ระวังให้ดีผู้ชายมีน้อยต้องคอยเป็นห่วงคุณพี่รู้หน้ารู้ใจได้เสร็จพวกฉันนี้ หน้าตาเบบี้สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสๆแต่สตรอเบอรี่
อันนี้ไม่ใช่การแสดงนะคะนี่คือนิสัยของมันนะคะ
ยอดแย่สตรอเบอรี่ ไม่ใช่สตรอเบอรี่ อุ้ย แม่โทรมา เพีย แม่บอก เมาอยู่
โอ้ยทำงานเป็นเสมียน เงินเดือนหมื่นห้า จ้าแม่ โอ้ยทำงานสบายแต่งตัวสวย
อีตอแหล
อ๋อ ผู้ชายบอกแม่ ผู้ชายกับมาหมักหลาย เลขตัวไหนแม่ เอ้ยแม่ ซ้ำนี้ได้แม่
มองฟ้าเฝ้าคอย อยากฝากคำของใจคำหนึ่ง ส่งความคิดถึงจากใจไป เจอ สวัสดีครับ เสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ด วันใดที่ใจสุดเหงา สบตา แทนความคิดถึง คิดถึงเสมอ มาสนุกกันต่อเลยแล้ว ปรบมือดังๆหน่อยสองสาม พี่อาขอเสียงหน่อยค่ะ ไม่
ยังยังไม่จบนะครับ
ยัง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 